เคาะลูกหนังกับจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามหลังจากที่มีอนาคตที่ค่อนข้างจะคลุมเครือนะครับโดยเฉพาะสื่อรายงานในระยะหลังๆนะครับผมแต่ทว่าล่าสุดทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับผมมิดฟิลด์ตัวที่ขาดไม่ได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกโรงนะครับมาตอบคำถามกับสื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวเองนะครับหลังจากที่สามารถกลับมามีความฟิตสมบูรณ์นะครับสามารถลงสนามช่วยทีมได้เมื่อวันจันทร์เมื่อวันพุธขออภัยครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับแฟร์นันด์สนะครับผมพลาดการลงสนามไปสองเกมเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่มือนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมในเกมที่เจอกับสาลิกาดงนะครับและก็แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญมากๆนะครับที่มีต่อทีมนะครับและช่วยให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำชัยชนะไปได้นะครับโดยโดยตัวของเขาเองเนี่ยก็จัดการแอสซิสต์นะครับด้วยการด้วยนะครับผมสำหรับประตูที่สามพร้อมเปิดปากนะครับพูดถึงการย้ายทีมในซัมเมอร์หรือว่าจะมีการย้ายทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับหลังจากที่มีข่าวมีข่าวว่าตกเป็นเป้าหมายเป็นหมายเป็นที่หมายปองของหลายๆสโมสรนั่นเองนะครับซึ่งตัวของบรูโน่ก็ได้มีการออกมาพูดไว้ประมาณนี้ครับแน่นอนว่างานของเรายังไม่ลุล่วงเรายังมีเกมในพรีเมียร์ลีกและจากนั้นมันจะเป็นเกมที่ยังยิ่งใหญ่ที่สุดในซีซั่นนี้คือเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศนะครับมันเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างจะยากลำบากอันดับตารางบอกอย่างนั้นและเราทุกคนตระหนักดีแฟนบอลยอดเยี่ยมมากและสนับสนุนเรามาโดยตลอดทั้งซีซั่นเราปลาบปลื้มสิ่งที่พวกเขาทำให้กับเราเราต้องการทำให้ดีกว่านี้เพื่อให้เกิดความแตกต่างและพวกเขาสมควรจะได้รับพวกเขาสร้างความน่าทึ่งให้กับเราและเราต้องทำอะไรบางอย่างเราจะพยายามเราพยายามแล้วแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างนั้นเราทำงานหนักและทุกคนทุ่มเทอย่างดีที่สุดแต่มันก็ยังไม่พอและเราต้องทำอย่างนั้นให้มากกว่านี้เรายังมีอีกสองเกมให้เล่นและเราต้องการจบซีซั่นให้ดีที่สุดด้วยผมมันไม่ใช่ฟอร์มของกัปตันแต่มันเป็นฟอร์มของทีมนะครับผมผมไม่ต่างอะไรจากคนอื่นมันก็แค่ผมสวมปลอกแขนเท่านั้นเองผมพยายามอย่างดีที่สุดเสมอและเราพยายามอย่างดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้เพื่อตราสโมสรไม่มีใครหลบซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่อย่างใดเราเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเราต้องยกระดับให้กับทุกให้ให้ให้ได้ในทุกๆเกมอ่ะแล้วก็พูดถึงพอพูดถึงอนาคตนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าผมจะอยู่ที่นี่จนกว่าสโมสรต้องอ่ะจนกว่าสโมสรต้องการผมและต้องและสโมสรต้องการให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของอนาคต หากมีบางเหตุผลที่พวกเขาไม่ต้องการผม ผมก็จะไป อันนี้คือเป็นการคำให้สัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับหลังจากที่มีการพูดถึงอนาคตของเจ้าตัวแล้ว ซึ่งตามรายงานนะครับผมก็ได้มีการระบุนะครับว่าทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์สได้มีการพูดคุยกับทีมสตาฟแล้วก็ทีมโค้ชนะครับผมในที่แคริงตันนะครับอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้บทสรุปประมาณว่าทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์สเนี่ยก็พร้อมที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป แต่ทว่าก็ต้องมีความมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนทางสโมสรนั้นก็ต้องการให้กับต้องการให้บรูโน่ แฟร์นันด์สเป็นแกนหลักของทีมต่อไปเช่นเดียวกัน ดังนั้น เรื่องของการย้ายทีมก็น่าจะไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ และนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับ และก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ